ตะวันลูกสาวพรานจง ประพันธ์โดยรอรัติการ บทที่หนึ่ง การเสียชีวิตไปของท่านอมรเป็นไปอย่างโศกเศร้า แต่บรรดาลูกหลานก็ได้ช่วยกันจัดงานให้กับท่านอย่างสมเกียรติ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนในบรรดาลูกหลานต้องประหลาดใจนั่นก็คือ เมื่อเปิดพินัยกรรมกลับต้องให้หลานสามคนไปทำภารกิจที่ค้างคาใจ กลับมาถึงจะได้รับมรดกตามพินัยกรรมฉบับที่สอง สามพี่น้องไม่ได้สนใจทรัพย์สมบัติเหล่านั้น แต่ที่ต้องเดินทางมากันเพื่อพิสูจน์ในสิ่งที่คุณตาเชื่อ ทำให้สามพี่น้องต้องเดินทางมายังปากช่องเพื่อมาหาพรานตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรม เพราะมีแต่พรานจงเท่านั้นถึงจะไปได้และไปถูก พี่ชายคนโตในวัย สามสิบสอง ปียังโสด นายแพทย์หนุ่มศิวา เลิศวิสุทธาดา นายแพทย์เฉพาะทางด้านสมอง พี่ชายคนที่สอง นาวาอากาศเอกสิชน เลิศวิสุทธาดา โสด อายุ สามสิบ ปี น้องสาวคนเล็ก สิริกัลยา เลิศวิสุทธาดา ในวัย ยี่สิบหก ปี โสด เป็นนักธรณีวิทยา ทั้งสามเดินทางมายังปากช่อง เพื่อปฏิบัติภารกิจตามพินัยกรรม โดยมีหนังสือฉบับหนึ่งที่คุณตาของพวกเขาเขียนถึงพรานจง รถจิ๊บคันสีทองมันปราบที่ขับมาโดยคนขับรถคือลุงทอง เมื่อสิ้นสุดถนนราดยางแล้ว เจอป้ายหมู่บ้านวังตะเคียน ฝุ่นโอวัลตินฟุ้งตลบจนต้องขับช้าๆอย่างระมัดระวัง ระยะทางผ่านมาหลายกิโลเมตร ถึงจะสิ้นสุดทางฝุ่นดินแดง ชัยภูมิก็เปลี่ยนไป สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น กิ่งใบกระดกหนาบดบังแสงจากดวงอาทิตย์ จนทำให้บรรยากาศดูครึ้มสลัว ทั้งที่เป็นเวลาบ่ายสองแท้ๆ รถยังคงแล่นไปเรื่อยๆ ตามทางที่ตอนนี้เปลี่ยนจากทางรถยนต์ กลายเป็นทางเกวียนไปแล้วเรียบร้อย แต่ก็ยังพอวิ่งได้ไม่ลำบากนัก จากต้นไม้ใหญ่หลากหลายชนิด ตอนนี้เริ่มเห็นเป็นไม้ตะเคียนเรียงรายไปตลอดทั้งสองข้างทาง มันบ่งบอกว่าคงจะใกล้หมู่บ้านวังตะเคียนเข้าไปทุกที บรรยากาศตอนนี้เริ่มจะหนาวเย็นลงไปอีก ราวกับว่าอุณหภูมิลดไปอีก สองถึงสาม องศา ไอหมอกสีขาวที่มองไปด้านหน้า มันสลัวไม่ต่างจากฤดูหนาว ทั้งที่เป็นเดือนเมษายน เส้นทางที่เต็มไปด้วยต้นตะเคียนใหญ่ รับรู้ถึงการขับขึ้นเนิน สี่สิบห้า องศา เมื่อจากเนินนั้นขึ้นมาแล้วจะเห็นหมู่บ้านที่ซ่อนตัวอยู่ในผืนป่าธรรมชาติ การปลูกบ้านที่นี่ก็ไม่ได้ปลูกติดๆกันเหมือนกับที่พื้นราบทั่วไป ใครพอใจจะปลูกตรงไหนก็ปลูก เพียงแต่ว่าจะมีรั้วไม้ไผ่ที่ทำขึ้นมาแทบจะทุกหลัง บ้านหลังแรกเป็นบ้านไม้ที่มีขนาดกระทัดรัดใต้ถุนสูง หมอศิวาสั่งให้ลุงทองหยุดรถ แล้วเขาจึงลงไปเพื่อจะถามทางที่ระเบียงหน้าบ้านมีชายชรารูปร่างเล็กแกลนกำลังนั่งสานตะกร้า เมื่อรถจอดแกจึงมองไปยังอาคันตุกะแปลกหน้าที่ลงมา
สวัสดีครับคุณลุง คุณลุงพอจะรู้จักไหมครับว่าบ้านพรานจงน่ะอยู่ที่ไหน รู้สิพ่อหนุ่ม แล้วมีอะไรกับพรานจงเขาล่ะ
เอ่ยถามพร้อมกับวางตะกร้าในมือแล้วเดินลงบันไดมาหา
ก็พอดีว่าผมน่ะมีธุระกับแกหน่อยนะครับ ผมกับน้องๆมาจากกรุงเทพกัน ถ้าอย่างนั้นเชิญเข้ามาก่อนสิครับ หมายความว่านี่บ้านพรานจงเหรอครับ ใช่แล้วล่ะครับคุณคุณ เชิญเข้ามาก่อน ผมนี่แหละครับพรานจง
เมื่อได้ยินดังนั้นคุณหมอจึงได้ยิ้มกว้างด้วยความดีใจ ก่อนที่จะเรียกน้องๆให้ลงมา ชายชราเดินมาเปิดประตูบ้าน แล้วเชื้อเชิญให้ขับรถเข้ามาจอดด้านใน ใต้ถุนบ้านก็มีแคร่ไม้ขนาดใหญ่ เป็นที่นั่งพักของคนบ้านป่า หรือทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งรับแขก กินข้าว นั่งนั่งนอนนอน เล่นสบายสบาย
นั่งก่อนนั่งก่อนนะครับ แล้วนายไปยังไงมายังไงกันล่ะครับ แล้วใครแนะนำมา ผมชื่อศิวา และนี่น้องผมชื่อสิชนและก็สิริกัลยานะครับ พวกเราเน่ะเป็นหลานของนายอมรกันนะครับ พอดีว่านายอมรคุณตาของผมท่านเสียแล้ว ท่านจึงให้ผมกับน้องๆเข้าไปปฏิบัติภารกิจบางอย่างในป่า ท่านบอกว่ามีแต่พรานจงเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ และจะนำทางไปได้ นี่ครับท่านฝากจดหมายไว้ให้กับพรานจงด้วยนะครับ อ๋อครับ นาย
ใครมาหรือจ๊ะพ่อ ฉันได้ยินเสียงรถน่ะ เสียงหวานใสของสตรีดังออกมาจากด้านใน พร้อมกับร่างที่งดงาม ดวงตากลมโต ปากเล็กเป็นกระจับ รวบผมไว้กึ่งกลางศีรษะ แต่งกายโดยชุดกางเกง และเสื้อยืดพอดีตัว เดินออกมา ใบหน้าที่สวยใส ไร้การแต่งแต้มสีสันใดๆ ทำเอาทั้งสามที่เห็นถึงกับมองไม่วางตา ขนาดว่าสิริกัลยาเองที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน ก็ยังมองว่าเด็กสาวเบื้องหน้าดูสวยมากจริงๆ เมื่อเห็นว่าคนที่มานั้นเป็นคนเมือง ตะวันจึงยกมือไหว้ สวัสดีจ้ะ เชิญนายนั่งก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะไปเอาน้ำมาให้ ว่าแล้วเธอก็เดินหายลับเข้าไปในบ้าน ก่อนที่จะออกมาพร้อมขันใส่น้ำฝนใบใหญ่ ลอยด้วยดอกมะลิอยู่ข้างใน และมีขันใบเล็กลอยอยู่ใบหนึ่ง พรานจงอ่านจดหมายแล้วเสร็จก็พยักหน้าด้วยความเข้าใจ
แล้วพวกนายเตรียมตัวกันมาพร้อมแล้วหรือยัง ครับ พวกเราเตรียมตัวกันมาพร้อมแล้วล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นพวกนายก็พักก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ตะวันมันไปจัดการเรื่องลูกหาบก่อน นอกจากใช้ลูกหาบแล้ว เราก็ต้องใช้วัวเทียมเกวียนในการเดินทางไปช่วงระยะแรก จนกระทั่งถึงหมู่บ้านกะเรียง เราจะฝากวัวและก็สัมภาระบางส่วนไว้ที่นั่น เราถึงจะเดินเท้าต่อกันไป จนกว่าจะถึงที่หมาย ตะวันเอ้ย เอ็งไปดูพวกลูกหาบทีสิ นายเขาต้องการห้าคู่ เอ็งจัดการให้เรียบร้อยนะลูก
ว่าแล้วหญิงสาวก็เดินลงเรือนไป เมื่อทุกอย่างพร้อม ทั้งคน สัมภาระ วัวเทียมเกวียน กำหนดการเดินทางจึงได้เริ่มขึ้น รุ่งเช้าพรานจงจึงได้ทำพิธีขอเปิดป่า ในการเดินทางโดยการตั้งเครื่องเซ่น มีไก่ต้มสองตัว ไข่ต้มสิบฟอง ผลไม้และดอกไม้ ก็หาได้ตามบ้าน อย่างเช่น กล้วย ฝรั่ง ส้มโอ และเหล้าขาว เมื่อธูปหมดก้านโดยไม่หมดทุกดอก ถือว่าการขอเปิดป่านั้นสำเร็จ การเดินทางจึงได้เริ่มขึ้นตามฤกษ์ เก้านาฬิกาเก้านาที เสียงกระดิ่งคอวัวดังโปเลงโปเลงเข้าไปในผืนป่า โดยมีพรานจงนั่งไปกับคนงานสองคนที่คุมเกวียนแรก และมีคุณหมอศิวานั่งไปด้วย ในมือของพรานจงและหมอหนุ่มจับอาวุธประจำกายไว้บนตัก ส่วนลำที่สองก็มีสิริกัญญากับสิชนนั่งอยู่บนล้อเกวียนและสัมภาระต่างๆของพวกเขา ลำที่สามเป็นสัมภาระของเธอ บิดาและคนงาน เธอนั่งท้ายเกวียน นั่งห้อยขาหันหน้าไปทางที่ผ่านมา เพราะเธอคุมท้ายขบวน เวลาผ่านไปการเดินทางทั้งวันก็เป็นไปตามเป้าหมาย คือราวสิบกว่ากิโลเมตร และแสงตะวันก็คล้อยไปจวนเจียนจะลับสันเขา ทั้งหมดจึงได้ปลงสัมภาระแล้วให้วัวได้กินหญ้าอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำ แคมป์พักชั่วคราวได้ถูกสร้างขึ้น พรานจงไปตัดไม้มาทำเสาเพื่อขึงผ้าใบกันน้ำค้าง และคนงานก็ไปหาไม้มาทำฟืนที่จะมาก่อกองไฟที่แสนจะยาวนานในค่ำคืนนี้ พวกเจ้านายมีเต็นท์ส่วนตัวกันมา ก็นอนกันในเต็นท์ ส่วนอีกฟากหนึ่งเป็นที่พักของคนงาน การตั้งแคมป์พรานจงได้จัดเวรยามไว้เรียบร้อย จนกระทั่งเวลาผ่านไป แสงสุดท้ายเลือนหายไปกับทิวเขา เสียงแมลงไพรยังคงส่งเสียงขับขาน บ่งบอกว่ายังคงไร้สัญญาณอันตรายใดๆ กองไฟสองกองถูกก่อขึ้น หลังจากที่พระอาทิตย์ลาลับไป อาหารได้ถูกนำเอาออกมากิน เป็นห่อข้าวที่เตรียมมาจากบ้าน ยิ่งตะวันลับไปแล้ว ความเย็นเยียบในอากาศก็แผ่กระจายไปทั่วผืนป่า เหล่าเจ้านายเอาบรันดีสีสวยรสชาติดี ดีกรีแรงออกมาแจกจ่ายกันกิน หลังจากแบ่งใส่ฝาไหว้เจ้าที่แล้ว ได้คุยกับพรานจงไปด้วย แผนที่ลายแทงถูกนำออกมาคลี่ ช่วยดูและวิเคราะห์เส้นทาง รวมถึงตะวันเองก็ได้มาวิเคราะห์เส้นทางด้วย ร่วมกับนายและบิดา เพราะเธอก็เป็นแกนนำคนสำคัญในการเดินทางในครั้งนี้ เมื่อมาร์กจุดกันไว้แล้วว่าพรุ่งนี้จะเดินทางกันไปถึงไหน ทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอน เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ พวกคนงานได้เอาเหล้าป่าออกมากินกันแก้หนาว ผลัดแรกพรานจงเป็นผู้เฝ้าก่อน ให้ตะวันได้นอนพักผ่อนให้เต็มที่ พอหลังจากยามสองไปแล้ว แกถึงจะนอนและให้ตะวันมาเฝ้าแทน แต่พอใกล้เวลาจะเข้ายามสอง เสียงสัญญาณป่าก็เงียบลงอย่างเฉียบพลัน ก่อนที่จะมีเสียงดังขึ้น เสียงมันคล้ายๆกับเสียงสวดมนต์ แต่เมื่อตั้งใจฟังดีๆ เสียงนั้นกลับคล้ายคนพร่ำพรรณนา ราวกับว่าเสียใจ และเจ็บปวดทรมานอย่างสุดแสน ตั้งใจฟังดูก็เหมือนกับแสนไกล แต่ฟังอีกทีก็เหมือนกับใกล้ๆ รายล้อมบริเวณหรือว่าจะเป็นผีป่าที่มาหลอกหลอน แต่ถ้ามันไม่เข้ามาทำอะไร แกก็คงจะปล่อยให้เป็นไปตามวิถีธรรมชาติ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน นายจ้างทั้งสามได้ยินเสียงนั้นเช่นเดียวกัน จึงได้ออกมาจากเต็นท์ ถืออาวุธมาครบมือ สิริกัลยานั่งลงข้างๆตะวัน ก่อนที่จะเอ่ยถามเบาๆ ตะวัน เสียงอะไรเหรอ ทำไมถึงน่ากลัวจังเลยล่ะ อย่าเอ็ดไปนะคะนายหญิง เวลาได้ยินเสียงอะไรที่ยังไม่เห็นตัว เขาบอกว่าห้ามถามเด็ดขาด หรือแม้ว่าได้ยินใครเรียกก็อย่าขานรับ เพราะว่ามันเป็นความเร้นลับของป่า รวมถึงสิ่งที่เรากำลังได้ยินตอนนี้ด้วย อย่างนั้นเหรอ นายหญิงกับนายทั้งสองน่ะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะ มีพ่อกับตะวันคอยระวังอยู่ ไปนอนได้เลยค่ะ โธ่ตะวัน เสียงขนาดนี้จะนอนกันได้ยังไงกันล่ะ ไม่นานนักกลิ่นอะไรบางอย่าง ก็ลอยมาตามลม กลิ่นหอมเอียนๆ กลิ่นนั้นมันช่างแปลกประหลาด จะว่าหอมก็ไม่ใช่ จะว่าเหม็นก็ไม่เชิง ไม่นานนักก็มีเสียงย่ำเท้าเดินเข้ามา แต่ทว่ามันมาจากสองทิศทาง ก่อนที่จะปรากฏร่างขาวซีด คลานมาตามพื้น ลำตัวสีขาวคล้ายกับมนุษย์ ผมเผ้ารุงรังยาวกระเซาะกระเซิง เห็นสีดำตัดกับผิวที่ขาวซีดนั้น ดวงตาสีแดงคล้ายแสงไฟจากนรก เขี้ยวยาวออกมา คล้ายๆเขี้ยวของเสือ หูตั้งเหมือนหมาป่า หางที่ยาวดูแข็งและตั้งชี้ เมื่อมาใกล้ในระยะที่มนุษย์จะมองเห็นได้ชัด ร่างของสัตว์ประหลาดก็ยืนสองขา เผยให้เห็นว่ามันเป็นตัวผู้กับตัวเมีย สิ่งที่เห็นทำเอาคนกรุงทั้งสามและชาวคณะต่างก็ต้องงุนงงกับรูปลักษณ์ของมัน มันย่อตัวลงอีกครั้ง ก่อนที่จะกระโจนเข้ามา ปืนทุกกระบอกกลับขัดลำขึ้นมาพร้อมๆกัน มีเพียงของพรานจงกับตะวันเท่านั้นที่ระเบิดออกไปได้ กระสุนจากปืนลูกซองของสองพ่อลูกที่ลั่นออกไป เพราะได้ผ่านการปลุกเสกมาแล้ว ถ้าสังเกตดีๆ ที่ผ่านท้ายปืนมีอักขระเลขยันต์ที่สลักเอาไว้ เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ร่างนั้นจะผงะถอยกระเด็น และถอยออกไป สองถึงสาม ก้าว เลือดสีแดงลงตามร่างกายที่ขาวซีด ดวงตาสีแดงเหมือนเปลวเพลิงจากนรก สะท้อนแสงไฟที่เหล่านายจ้างสาดส่องออกไป สองพ่อลูกสลัดปลอกกระสุนออก แล้วบรรจุกระสุนนัดใหม่เข้าไป เมื่อปล่อยกระสุนไปอีกครั้ง เสียงระเบิดออกจากปากกระบอกเหล็ก พร้อมกับประกายไฟแลบออกมา เป้าหมายคือตรงหัวใจ แต่ร่างปริศนาที่ยังไม่อาจจำแนกสายพันธุ์ได้ มันก็ไวทายาท กระสุนเจาะเข้าที่หัวไหล่ของมันทั้งคู่ มันกรีดร้องอีกครั้ง ก่อนที่จะวิ่งหายไปในความมืด พวกมันไปแล้ว พวกมันไปแล้ว นั่นมันตัวอะไรนะ ทำไมถึงได้น่าเกลียดน่ากลัวอย่างนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกครับว่ามันเป็นตัวอะไร มันอาจจะเป็นสิ่งเร้นลับอะไรนั่นแหละครับ นี่แหละครับ เพราะตั้งแต่เข้าป่ามาก็ยังไม่เคยเจอเลย
แล้วนี่มันจะกลับมาอีกไหม
อันนี้ก็ไม่แน่หรอกครับนาย อาจจะมาหรืออาจจะไม่มาก็ได้ แต่นายเชื่อเถอะว่าการเข้าป่าจะไม่มีอะไรที่ปกติ แต่ผมกับลูกรับมือได้ครับ
แล้วทำไมปืนของพวกเรา ทำไมถึงยิงไม่ออก ขัดลำกล้องกันหมดทุกกระบอกเลย ทำไมพรานทั้งสองคนถึงยิงกันออกล่ะ
ก็เพราะว่าเป็นปืนพรานไงล่ะครับ ได้ผ่านการทำพิธีกันมาแล้ว อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน พวกเราจะนั่งมองพรานทั้งสองคน ใช้ไอเดี่ยวหักลำของทั้งสอง แล้วมันจะทันการหรือ
สิวาพี่ชายคนโตว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะเอายังไงกันดีล่ะคะ สิริกัลยาถามอย่างกังวลใจ
ก็ไม่ยากหรอกครับนาย นายทุกคนเอากระสุนปืนทั้งหมดที่มีพร้อมกับปืนมากองรวมกันเอาไว้ที่นี่ แล้วก็จำกันเอาเองนะครับ ของใครเป็นของใคร เดี๋ยวผมจะปลุกเสกปืนแล้วก็กระสุนให้ ยังไงเสีย กระสุนอาคมยิงสัตว์ธรรมดาก็ตาย ยิงสัตว์ไม่ธรรมดาก็ตาย เพราะฉะนั้นปลุกเสกไว้ก่อนกันเหนียว
ทั้งหมดทำตามอย่างไม่มีเงื่อนไข ถึงแม้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้จะขัดต่อหลักวิทยาศาสตร์ที่พวกตนได้เล่าเรียนมา พรานจงเอาสายสิญจน์พันบริเวณปากกระบอกปืน แล้วทำวงกลมล้อมรอบกองกระสุนทั้งหมดเอาไว้ ก่อนที่จะโยงไว้รวมกัน พนมมือบริกรรมคาถา ทำปากขมุบขมิบของแกไปราวสิบนาที ก่อนที่จะเป่าลงไปที่สายสิญจน์นั้น
เอาละครับ เสร็จแล้ว ทุกอย่างต่อไปนี้ไม่ว่าอะไรมา นายก็ยิงออกทางนั้นเลยล่ะครับ ขอบคุณมากนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์จริงๆ
ทั้งสามว่าก่อนที่จะเข้าไปนอน หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปแล้ว ทั้งคืนก็ไม่ได้มีสิ่งใดจะเข้ามารบกวนอีก เสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งที่ดังมาจากลำห้วยอีกด้านหนึ่ง ทำเอานายทั้งสามที่ตื่นมาต้มกาแฟโอยัวกินกันตอนเช้า ตกใจผลุดลุกขึ้นทันที
พราน ตะวันยิงอะไรนะ นั่นนะสิครับ ผมจะไปดูเอง หากมีใครมาเรียกให้ออกไป อย่าออกไปเด็ดขาด ถ้าหากเข้ามาในเขตอาคมไม่ได้ ยิงทันที ไม่ต้องสนใจว่าเป็นใคร อย่าเพิ่งถามผม ผมต้องรีบไปจะอธิบายให้ฟังทีหลัง
ว่าแล้วพรานจงก็วิ่งไปทางต้นเสียงทันที คนงานสองคนที่กำลังหุงข้าวอยู่ไม่ไกลจากกลุ่มของนายจ้าง คงจะพอดูแลกันได้อยู่ เมื่อรับร่างของพรานจงไปแล้ว อีกฟากของป่าก็ได้มีการเคลื่อนไหวบางอย่าง ร่างดำตะคุ่มที่มองเห็นในบรรยากาศใกล้ฟ้าสาง มองอะไรก็คงจะยังไม่ชัดเจน เมื่อเดินเข้ามาใกล้อยู่ในระยะสายตา จึงได้เห็นกันได้ถนัด จึงรู้ว่าเป็นพระภิกษุชรารูปหนึ่ง ที่เดินเข้ามาอย่างสำรวม แล้วก็มายืนอยู่นอกเขตอาคม
อาตมาขอบิณฑบาตอาหารและน้ำสักนิดหน่อยเถอะโยม ไม่ต้องมากหรอก ขอแค่ได้พอขบฉัน พอได้มีแรง ได้ปฏิบัติหาข้ออรรถข้อธรรมได้ก็พอแล้ว
ทั้งสามกำลังทำท่าจะเดินออกไป เสียงปืนแก๊ปจากคนงานที่นั่งหุงข้าวอยู่ก็ดังขึ้นมาสองนัดติดๆกัน เสียงปืนประสานกับเสียงเสือ พร้อมกับร่างของภิกษุชรากระเด็นออกไป ก่อนที่จะดีดตัวลุกขึ้นมาเป็นเสือ รูปร่างผอมโซ ทั้งสามเห็นก็ตกใจ แต่ศิวากับสิชนได้สติก่อน จึงกราดกระสุนไหลเฟิ้นออกไป เปรี้ยง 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 ทั้งปืนและกระสุนผ่านการปลุกเสกมาแล้ว ทำให้กระสุนชุดนั้นเจาะเข้าที่ลำตัวของมัน จนรูพรุนไปหมด เสือใหญ่ที่ล้มลงจมกองเลือด จึงหมดโอกาสที่จะได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง พรานจงพึ่งไปถึงที่ตะวันที่กำลังยืนมองดูซากเจ้าหมูโทนอยู่ เมื่อได้ยินเสียงปืนก็ถึงกับสะดุ้งโหยง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วไปกันเถอะ
ทั้งคู่วิ่งมาอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อมาถึงก็เห็นทั้งสามยืนถือปืนจังก้าอยู่ อีกฝั่งของลูกน้องก็ถือปืนจังก้าเช่นเดียวกัน พรานจงกับตะวันวิ่งมาอย่างไม่คิดชีวิต
นายเกิดอะไรขึ้น
ฮะ นั่นเสือนี่ สองพ่อลูกวิ่งออกไปเห็นเสือนอนตายร่างพรุนไปด้วยกระสุนของเจ้านาย เจาะจนพรุนไปหมด นายจ้างทั้งสามก็ตามมาดูเช่นเดียวกัน แต่แล้วสิ่งที่ต้องทำให้นายจ้างต้องตกตะลึงค้าง เมื่อร่างไอ้ลายที่ผอมโซอยู่ตรงหน้า ได้แปลสภาพไปอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงเศษซากและเถ้าฝุ่นก่อนที่จะมลายหายไป
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับพาน มันเป็นไปได้ยังไงกัน
นายแพทย์ศิวาเอ่ยถามด้วยความตื่นตระหนก สองพี่น้องถึงกับพูดอะไรไม่ออก เบิ่งตาและอ้าปากค้าง
นี่แหละครับที่เรียกว่าอาถรรพ์ของป่า แล้วทำไมคนถึงกลายเป็นเสือ แล้วเสือถึงได้กลายเป็นฝุ่นผงไปชั่วพริบตา เสือสมิง มันคือเสือสมิง ถ้ามาในพระธุดงค์ก็อาจจะเป็นพระที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอวิชชา เมื่อของเข้าตัวและเอาไม่อยู่ จึงได้กลายเป็นเสือออกเที่ยวหากิน เสือสมิงอย่างนั้นเหรอครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่า เรื่องเล่ามันจะกลายเป็นเรื่องจริง
สิชนว่า
ครับ ไม่มีอะไรแล้ว นายเข้าไปข้างในกันก่อนเถอะนะครับ เดี๋ยวผมจะไปชำแหละหมูป่ากับลูกน้อง ตะวัน เอ็งดูแลนายที่นี่ก็แล้วกัน ไม่ต้องตามพ่อไปหรอก
จ้าพ่อ หลังจากที่พรานจงจากไปแล้ว ทั้งสามจึงได้กลับเข้าไปในเขตอาคมเช่นเดิม โดยที่มีตะวันเดินตามไปด้วย สิริกัลยาหันมา และถามตะวันด้วยความสงสัย ตะวัน เธอเจอเรื่องนี้จนชินแล้วหรอ ใช่ค่ะ พวกเราน่ะอยู่ในป่าเป็นพราน เรื่องอาถรรพ์ป่าและก็ความเร้นลับมีสารพัดรูปแบบที่จะหลอกล่อให้เราออกไปตาย เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไว้ใจอะไรทั้งสิ้น นี่แหละค่ะที่เขาเรียก คืบก็ป่า ศอกก็ป่า คนในเมืองน่ะไม่เคยประสบเหตุแบบนี้ ถึงเราพูดไป พวกเขาก็หัวเราะเยาะพวกเราว่างมงาย ถือเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ก็เพราะว่าเขาอยู่กับความศิวิไลซ์แล้วก็วิทยาศาสตร์ อยู่กับแสงสี โดยที่ไม่รู้ว่าอีกด้านหนึ่งของธรรมชาติน่ะ มันได้มีสิ่งเหล่านี้ซ่อนเร้นอยู่ ความเร้นลับมันคู่กับป่า แล้วเธอจัดการกับมันได้ทุกครั้งไหม ที่เจอสิ่งเร้นลับน่ะ ถ้าเราจัดการมันไม่ได้ มันก็ต้องจัดการเรา มันก็มีอยู่เท่านี้แหละค่ะ นี่หมายความว่าเธอกับพ่อยังไม่เคยเพลียงพล้ำเลยเหรอ ก็อย่างที่บอกละค่ะนาย ถ้าเราแพ้เราก็ตาย ถ้ามันแพ้มันก็ต้องตาย เราต้องมีสติ แล้วมีพรานคนอื่นที่เพลียงพล้ำบ้างไหม โธ่ มีออกถมไปค่ะนาย ก็อย่างเช่น ถ้ามันมาหลอกล่อ เป็นพระธุดงค์บ้าง ถ้าเราออกไปหามัน มันก็จัดการเรา หรือไม่บางครั้งก็จะมาเป็นลูก เป็นผัว เมีย ญาติ พ่อแม่พี่น้อง มาหลอกล่อให้เราออกไป หรือไม่บางทีก็จะมาเป็นสาวงาม มาหลอกล่อเอาพวกผู้ชาย มันก็มีสารพัดรูปแบบนั่นแหละค่ะ ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเลย น่าเสียดายจังที่ถ่ายรูปไว้ไม่ทัน แต่ว่าเมื่อกี้นี้พรานจงบอกว่าจะไปชำแหละหมูป่า เป็นฝีมือของตะวันใช่ไหม พวกเราน่ะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด ใช่แล้วล่ะค่ะ พอดีเจอกันในระยะประชิด ก็เลยจัดการมันซะเลย เช้าเนี้ยพวกนายจะได้กินหมูป่าย่างกัน รับรองว่าอร่อยแน่ ไม่นานนักลูกน้องก็เอาหมูมาส่วนหนึ่ง และไม้ไผ่มาทำที่ย่าง กลิ่นหมูย่างหอมหวนตลบอบอวน กว่าจะจัดการกับมื้ออาหาร และย่างหมูไว้เป็นเสบียงต่อไป ก็กินเวลาไปเกือบครึ่งวัน ในการเดินทางทำให้ล่าช้าออกไปบ้าง แต่ชาวคณะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เสียเวลาเท่านี้ ดีกว่าไปเสียเวลาหาอาหาร เพราะยังไงเสีย เจ้าหมูป่าตัวนี้ก็อยู่ได้เกือบสองวัน ครึ่งวันหลังของการเดินทาง ก็เป็นไปอย่างสะดวกสบายเรียบง่าย แต่ตลอดเส้นทางก็เจอรอยเท้าประหลาด บางครั้งก็มีการเดินสองเท้า บางครั้งก็มีสี่เท้า แล้วมันก็มีสองตัวด้วยกัน
หรือว่าจะเป็นเจ้าสัตว์ประหลาดตัวซีดเมื่อคืนนี้ ถ้ามันมาจากทางนี้ มันก็เป็นเส้นทางเดียวกันกับที่พวกเรากำลังจะเดินทางไป
พรานจงสลัดความสงสัยออกไปเสียสิ้น ก่อนที่จะเดินทางต่อไปอย่างไม่สนใจ
มีอะไรหรือเปล่าครับพราน
คุณหมอศิวาเลยถามพรานจง
ผมเจอรอยเจ้าสัตว์เผือกเมื่อคืนนะครับนาย มันล่วงหน้าไปทางนี้ เช่นเดียวกับพวกเรา
อย่างนี้ก็แย่ละสิ
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าเราก็มีโอกาสจะเจอมันอีกครั้งในคืนนี้ ก็มีทางเป็นไปได้นะครับ แต่นายไม่ต้องกังวล เจอก็จัดการ ไม่เจอก็แล้วไป หลายหลายเรื่องที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ ก็ต้องเกิดการปะทะหรือการประจันหน้ากันบ้าง ก็อยู่ว่าไหวพริบและสติไม่มันก็เราละครับ
ผมน่ะเชื่อในฝีมือของพรานกับตะวันมากเลยนะครับ
ขนาดคุณปู่แนะนำมาถึงขนาดนี้ พวกเราไว้ใจพรานแล้วนะครับ
นายแพทย์หนุ่มว่า